สมุดภาพระบายสีในอดีต ถูกมองว่าเป็นของสำหรับเอาไว้ให้เด็กละเลงสีสันเสริมสร้างจินตนาการ แต่ปัจจุบันกลับไม่เป็นอย่างนั้นอีกต่อไป เมื่อสมุดภาพขาวดำลวดลายละเอียดซับซ้อนเหล่านี้ถือกำเนิดขึ้น นี่คือส่วนหนึ่งของ Secret Garden and Inky Treasure Hunt and Coloring Book สมุดภาพระบายสีสำหรับผู้ใหญ่ ผลงานของ Johanna Basford ซึ่งล่าสุดได้รับการแปลออกไปถึง ยี่สิบสอง ภาษา รวมถึงภาษาไทยที่วางจำหน่ายในชื่อสวนปริศนา โจฮันนาเป็นจิตรกรชาวสกอต จบการศึกษาด้านการออกแบบสิ่งทอ ชำนาญการวาดเส้นขาวดำด้วยมือจากปากกาและดินสอ ผลงานของเธอปรากฏในหลายรูปแบบ แต่ที่เป็นที่จดจำคือการออกแบบวอลเปเปอร์ ขวดเบียร์ หรือรอยสัก เคยทำงานให้ทั้ง Starbucks Sony และ Absolut Vodka ทั้งยังผ่านการร่วมงานกับนิตยสาร Vogue มาแล้วในปี สองพันเก้า เรียกได้ว่าประวัติไม่ธรรมดา ส่วนที่มาของสมุดภาพระบายสี Secret Garden โจแอนนาเล่าว่าในปี สองพันเอ็ด สำนักพิมพ์ Lawrence King ของอังกฤษ ได้ขอให้เธอวาดสมุดภาพระบายสีสำหรับเด็กให้ แต่เธอกลับวาดสมุดภาพที่มีความละเอียดซับซ้อนสำหรับผู้ใหญ่ขึ้นมาแทน และเสนอต่อสำนักพิมพ์ ซึ่งยืนกรานปฏิเสธมานานหลายปี แต่เธอเองก็ยืนยันหนักแน่นว่าลูกค้าของเธอหลายคนชอบนำลายเส้นขาวดำของเธอไปลงสี จนในที่สุดสำนักพิมพ์ก็ยอมเชื่อ และสั่งตีพิมพ์ล็อตแรกจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน เล่มออกมาในปี สองพันสิบสาม และจนถึงตอนนี้ Secret Garden ทำยอดขายทั่วโลกได้ถึง สอง ล้านเล่ม ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดระบุว่าสมุดภาพระบายสีสำหรับผู้ใหญ่นั้นมีมานานแล้ว ในรูปแบบศิลปะบำบัดเพื่อระบายความเครียด แต่ไม่ได้รับความนิยมจนกระทั่งมาถึง Secret Garden เพราะลายเส้นที่โดนใจ และนอกจากการตีพิมพ์ในยุคที่คนมีความเครียดสูงแล้ว เหตุผลสำคัญที่ทำให้สมุดภาพของโจแอนนาดังเป็นพลุแตก คือการเกิดมาในช่วงที่คนกำลังนิยมใช้โซเชียลมีเดียแบ่งปันภาพถ่ายและผลงาน ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Pinterest เพราะการระบายสีและถ่ายรูปนำมาแลกเปลี่ยน เปรียบเทียบ และแชร์เทคนิคการใช้สี กลายเป็นการโฆษณาสมุดแบบปากต่อปากไปในตัว ทีมข่าวต่างประเทศ NewsConnect Channel รายงาน